อ้าวสวัสดีปีใหม่2567ครับผมนี่โอ้ยเมนูปีใหม่ครับผม สดๆร้อนๆต้มเปรตปลาไหลครับ3ตัวใหญ่ๆ <laughs> โอ้ยนี่นี่นี่ มาดู <laughs> นี่โอ้โหสดๆเลยครับ <laughs> โอ้ดีเอาดิ้นดิ้นออก
โอ้เวรกรรมได้
<laughs> นี่เป็นไง
สองอีก
เมนูพิเศษครับวันนี้
สองอีกกู
ต้องจัดครับต้องจัดนี่ ต้มน้ำกันเลยนี่ใส่กระทะ ดูแล้วกระทะจะเล็กไป <laughs> นี่ครับเครื่องหนักๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนี่
เอาแบบหม้อเตี๋ยว
ไหลก็ยังโดดหนีอยู่ <laughs> เลื้อยหนีอยู่โอ้ยเอาให้เห็นไม่ได้ครับผมนี่ เปลี่ยนหม้อแล้วใส่หม้อแล้วให้เห็นตอนทำไม่ได้ครับนี่เรียบร้อยไปแล้วลงหม้อ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับนี่เป็นอาหารของเรานะ กับแกมปีใหม่กันครับผม2567สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับนี่โอ้ยต้มเปรตปลาไหลครับผมโอ้ยมีความสุขปีใหม่ครับไปครับผม